เป็นจริงตามข่าวเด่นคุณยอมรับลดสถานะแกรนตั้งแต่ช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาตนเองเป็นขอเดินออกมา ตอนนี้ยังไม่พร้อมเรียกเพื่อนก่อนหน้านี้ได้มีเพจดังเจ๊มอย108ได้ออกมาหย่อนคำใบ้ว่าคู่รักนักร้องเสียงดีเลิกเงียบ ทำเอาขาเผือกตามสืบกันใหญ่รวมถึงคู่รักของคนบันเทิงหลากคู่ที่ถูกโยเข้ามาเอี่ยว ต่างก็รีบออกมาปฏิเสธว่ารักยังคงหวานฉ่ำไม่เปลี่ยนสุดท้ายหวยกลับมาตกที่คู่ของเด่นคุณงามเนตร และแกรนกรภัสสรทำเอาช็อกทั้งโซเชียลเพราะไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นคู่นี้ เด่นคุณยอมรับลดสถานะแกรนล่าสุดทางด้านเด่นคุณได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงประเด็นรักร้าวนี้ โดยเจ้าตัวยอมรับว่าทุกอย่างเป็นจริงตามข่าวทั้งคู่ตัดสินใจลดระดับความสัมพันธ์มาได้3 เดือนแล้ว ตั้งแต่ช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาได้คุยกันแล้วจูนเข้าหากันไม่ได้จึงลองห่างกันอีกครั้ง ซึ่งตนเองก็ไม่ได้อยากทำแบบนั้นซึ่งทั้งหมดไม่เกี่ยวกับเรื่องไม่อยากแต่งงานเห็นอีกฝ่ายไม่อยากมีครอบครัวซึ่งเจ้าตัวเองก็ไม่ได้อยากมีในเร็วๆนี้เพราะเป็นเรื่องของอนาคต พอได้คุยกันเรื่อยๆก่อนหน้านี้ได้มีปัญหาก็ปล่อยผ่านมาตลอดเพราะมีความสุขที่อยู่ด้วยกัน จนลืมมองเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนที่จะทำให้ทั้งคู่เข้ากันไม่ได้ถ้าให้พูดตรงๆก็คือความเป็นตัวเองของเด่นคุณมันไปทำร้ายแกรนเพราะเป็นคนตรงๆแบบพูดไม่คิด ตอนที่บอกเลิกฝ่ายหญิงก็ไม่ได้ง้อเพราะเรื่องที่คุยกันมันเป็นเรื่องที่มีแต่เหตุผล แต่ก็ไม่ได้มองว่าตัวเองถูกตอนที่แยกทางก็ยังมีโทรไปคุยกันอยู่บ้าง หลายๆครั้งตนเองก็เป็นฝ่ายพูดจากห่ามทำร้ายฝ่ายหญิงอยู่เหมือนเดิม ยังไม่ move on ส่วนประเด็นที่ถูกถามว่า move on หรือยังเด่นคุณเผยว่าผมว่าตัวผมเอง move on แต่เพื่อนที่ผมไปถ่ายละครด้วยเขาบอกว่าผมยังไม่ move on ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสที่จะกลับไปเป็นแฟน แต่อนาคตทุกอย่างเป็นไปได้หมดส่วนเรื่องสถานะตอนนี้ยังคงงงๆอยู่ยังไม่พร้อมเรียกเพื่อน